สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หยี
สวัสดีค่ะ
พี่หยีนี่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อยงยุทธ
ค่ะ
ฝึกวิชามโนสัมผัส
ค่ะ
ก่อนฝึกและหลังฝึกเป็นยังไงบ้างอยากให้พี่หยีช่วยแบ่งปันนิดนึงนะคะ
ก่อนฝึกก็ไม่เคยไปฝึก ที่ไหนเลยนะคะ เพิ่งจะเป็นที่เนี่ยที่แรกวิชามโนสัมผัสเนี่ยที่แรก
ค่ะ
ก็ตอนที่ฝึกอยู่ ก็ร่วมปีนี้ปีที่7แล้วค่ะ
ค่ะ
จากแต่ก่อนน่ะก็คือเป็นคนใจร้อนบ้างเพราะว่าค้าขายไงฮะ
ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี้ยก็ อยู่ได้แบบปกติ อารมณ์แบบโกรธง่ายหายยากเดี๋ยวนี้ก็ หายไปใช่ค่ะ
หายเร็ว
แต่ว่าตั้งแต่มาเรียนวิชามโนสัมผัสเนี่ย เราพอแบบมีพลังแบบเจโตอะที่ว่าน้อมขึ้นได้อะไรได้เนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ทำน้ำดื่มลงออร่าสีเขียวโอสถทิพย์
ค่ะ
แล้วก็เมตตาสามบารมีเนี่ย
ค่ะ ให้ลูกค้า
ลงน้ำเนี่ยคือเมื่อแต่ก่อนเนี่ยอาจจะมีแบบว่าเป็น ไข้บ้างอะไรบ้างเนี่ยประจำเป็นทุกปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ตั้งแต่ว่ามาเรียนวิชามโนสัมผัสเนี่ยทำน้ำดื่มเองเนี่ย
อ๋อค่ะ ค่ะ ทำรักษา
ใช่ค่ะกินรักษาไข้พวกอะไรพวกนี้ก็ไม่เป็นอีกเลย
ค่ะ
อย่างพี่สาวไม่สบายป่วยก็ทำน้ำไปให้กินก็วันเดียว2 วันหาย
ค่ะ
ใช่ คือคิดว่าวิชาเนี้ยดีมากดีจริงๆมันได้กับแบบตัวเองด้วยอะไรด้วยเงี้ย
ค่ะ
ทำน้ำก็ได้ <laughs> มันมีพลัง
แล้วแต่ละวันนี้พี่หยีฝึกยังไงบ้างคะ
แต่ละวันแล้วก็แค่ น้อม น้อมปู่ใหญ่ปู่โตแล้วก็แผ่เมตตา
ค่ะ
นึกได้เราก็แผ่ทำไปอย่างเงี้ยตลอดอยู่ทั้งวันนึกได้เราก็ทำมีงานเราก็ทำงานถ้าไม่มีงานเรานึกได้เราก็แผ่เมตตาไป
ค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนทรงคลื่น พี่หยีทรงคลื่นเวลาไหนคะ
อ๋อก็ มันได้ทั้งแบบตื่นเช้ามาก็ทำ
ค่ะ
ใช่อยู่ในร้านค้าถ้าไม่มีลูกค้าเราก็ทำได้
ค่ะ
แล้วก็ช่วงแผ่เมตตาตอน3 ทุ่มที่พร้อมกับอาจารย์อะไรอย่างนี้เราก็ทำทุกครั้ง
ค่ะ ค่ะแล้วหลังฝึกไปแล้วเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหมคะจิตใจเราเป็นยังไงบ้างคะ
เออจิตใจก็ดีขึ้นนะแบบมันสบายสบายอ่ะไม่มีอะไรมีอยู่วันหนึ่งคือ ทรัพย์สินที่บ้านมันหาย
ค่ะ
แต่เราก็ คิดว่า มันหายไปก็ สมบัติผัดกันชมอะนะ <laughs> แต่ก็ไม่ได้โมโหไม่ได้อะไรมาก
อืม
ก็ยังกินได้นอนหลับได้สบายค่ะ
อืม คือเป็นห่วงกังวลอะไรน้อยลง
ใช่
ค่ะ
มันก็ค่อยๆวางได้
แล้วมีวิธีการที่จะบอกคนใหม่ในการฝึกบางคนท้อ
อืม
พี่หยีจะแนะนำยังไงดีคะแนวทางในการฝึกอะค่ะ
คือวิชาเนี้ยถ้าจะว่าไปแล้วฝึกมันก็ไม่ยากนะ
ค่ะ
ถ้าว่าพูดถึงว่าเราทำอยู่ประจำประจำอ่ะเราไม่ต้องแบบไปนั่งหลับตาไม่ต้องนั่งสมาธิให้เจ็บปวดเมื่อยล้าอะไรอย่างเงี้ยเรานึกได้เราก็ทำเราไม่ต้องว่า อย่างที่อาจารย์บอกอะทำให้ทีซ้ำสม่ำเสมอ
อืม
เราก็ไม่ได้ยากนะถ้าพูดถึงว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ มันหมั่นทำอะดีวิชาเนี้ยคิดว่าดีมาก
ค่ะ ขอบคุณพี่หยีที่แบ่งปันนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ